ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีคุณแม่นะครับ ผมวันนี้ควานโก้นะครับ มาหา อาหารให้น้องช้างนะครับ เป็นอาหารสูงครับวันนี้ <laughs> ไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ ผม นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าสูงขนาดไหนนะครับ ผม นี่ครับ โอ้โหแงนมองดูฟ้าเลยนะครับ ผมนะครับไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ เพื่อนน้องช้างของเราเนาะนะครับ สู้ๆจะค่อยๆขึ้นเอานะครับ ผมนะครับ นี่มีรังนกด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ๆครับ ผมตอนนี้ควานโก้อยู่ ข้างบนแล้วนะครับ ผมข้างบนต้นไม้นะครับ ผม นะครับ สูงมากนะครับดู นะครับ ประมาณ เดี๋ยวให้ดูความสูงนี่ครับ มองเห็น วิว ทิวทัศน์นะครับผมนะครับ นี่ท้องนาของควานโก้นะครับ เราก็จะมาตัดหาอาหารให้น้องช้างของเรานะครับ คุณแม่จ๋า นะครับ ช้างของเรา ไม่ได้กินสับปะรดมา1 อาทิตย์แล้วนะครับ วันนี้ก็เลยต้องหาอาหารเสริมรอนะครับ รอให้เขามา รอให้แม่เขามาช่วยนะครับ ผม นะครับตอนนี้ก็สูงมากครับ เสียวมากเลยนู่นนะครับดู ขึ้นมาเหนื่อย <laughs> นะครับ หายใจแหกๆเลยนะครับนะเราก็จะเอากิ่ง ใบก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อาศัยว่าจะให้กินกิ่งเล็กๆเอานะครับ ผม นะครับ เอายังไงก็ จะพยายามนะครับนะค่อยทำไปนะครับผมนะครับ ยังไงก็เข้าเป็นกำลังใจให้พ่อควานด้วยนะครับ คุณแม่จ๋า นะครับ สูงมาก นี่ครับ เกือบถึงยอดนะครับเกือบถึงยอดเลย อีกนิดเดียวก็ถึงยอดนะครับ ครับผมเดี๋ยวฟานโก้ก็จะตัดแล้วนะครับนะ เดี๋ยวไปดูกันตอนตัดนะครับตอน ครับสวัสดีครับนี่กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ คุณแม่จ๋านะครับ นี่ได้กินแล้วนะครับ กินไม้นะครับ ผมวันนี้ได้กินไม้ครับ นี่ โอ้โหอย่างอร่อยอร่อยเลยครับ คุณแม่ นะครับ สับปะรดไม่มีครับ <laughs> เลยหาไม้มาให้กิน นี่ครับ อร่อยไหมลูก สวัสดีคุณแม่หน่อยสวัสดีคุณแม่หน่อยเรียกสวัสดีคุณแม่หน่อยสวัสดีค่ะ นี่ ดูคุณยายครับผม นี่ครับ นี่นะครับแม่จ๋าฟันโก้ก็ ขึ้นต้นไม้มานะครับ ได้ต้น เรียกว่าต้นท่อนนะครับผม นะครับให้น้องช้างของเราได้บริหารฟันนะครับกับคุณยาย นะครับ แต่ไม่ค่อยมีใบนะครับใบคงจะ เป็นหน้าหนาวนะครับใบมันหล่นบนหล่นหมดแล้วนะครับเหลือแต่กิ่งนะครับ นี่ครับ ก็ได้มานี่ครับ นี่ครับผม ได้มาให้น้องได้ทานกันนะครับ ส่วนหญ้าก็ ใกล้จะหมดแล้วนะครับผม เมื่อเช้านี้ก็ลูกชายครับฟันโอมนะครับไปตัดกับพ่อตานะครับนะ ต่างคนก็ต่างแบ่งหน้าที่กันไปนะครับผมช่วยกัน นะครับ นี่ก็ซื้อไว้ 2,000 คะแนนนะครับตัวนี้ซื้อไว้ 2,000 คะแนนนะครับผม ส่วนสับปะรดก็เหลืออยู่แค่นี้ครับผมนะครับให้กินพอเป็นยานะครับรอนะครับ นี่ครับ
ว่าลงไปเอามันได้ขั้นกันเนาะ มึงก็ว่าพอดีตัวมันขั้นกันมึงตัวนี้สองก้อนมึงว่า
ขอบคุณครับขอบคุณแม่นะครับยังไงก็ฝาก เข้ามาเมตตาน้องด้วยนะครับ น้องก็ไหลบางวันก็ปิดได้บางวันก็ปิดไม่ได้นะครับผม นะครับเอ้ยก็เข้ามาเมตตาครอบครัวเราด้วยนะครับคุณแม่จ๋า นะครับ เราก็รอทานน้ำใจจากแม่ๆนะครับผม ครับ ขอบคุณครับ นี่คุณยายครับผม โชคดีหน่อยนะครับคุณยายก็ยังฟันดีอยู่นะครับผมนะครับยายก็พอกินได้นะครับ นะถ้าฟันไม่ดีแล้วก็โอ้ยคุณแม่ นะครับ คุณยายก็ดูอ้วนท้วนดีอยู่นะครับผมนะครับดูดีกว่าตอนหนาวๆนะครับตอนหนาวนี่ดูไม่ได้เลย นะครับ นี่นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณแม่นะครับผม ที่เมตตาครอบครัวนะครับ